ตอนแรกวัตถุประสงค์จริงคืออยากหาเงินนั่นแหละค่ะเพื่อมาซื้อเครื่องมือ เรารู้ว่างาน palliative หรืองานประคับประคองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะจบลงด้วยคนไข้อยากกลับไปอยู่บ้าน กลับไปใช้ชีวิตที่มีคุณภาพที่บ้าน เราติดปัญหาคือเราไม่มีอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องให้ยาใต้ผิวหนัง เครื่องผลิตออกซิเจน หรือแม้แต่เตียง หรือแม้แต่อุปกรณ์อื่นๆที่ผู้ป่วยกับครอบครัวต้องการ ตอนนั้น สักปี 59 ทีมโรตารี่เอาผ้าเนี่ยเข้ามาตั้งขายในโรงพยาบาลทำไปสักระยะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขายดีแฮะ คนที่เดินไปเดินมาในโรงพยาบาลเนี่ยเยอะมาก เราก็เห็นช่องทางแล้วว่าเราควรจะมีร้านที่ยั่งยืน ประกอบกับครอบครัวของคุณโอเนี่ยได้มอบเงินต้นก้นถุงเนาะเป็นเงินตั้งต้นกองทุนพุทธลักษณ์ให้กับเรา เราก็เลยตั้งร้านขึ้น
เราก็ขอบริจาคของที่ไม่ใช้แล้วแต่ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ ทั้งเสื้อผ้าเครื่องใช้ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมีทีมที่มาช่วยคัดของจิตอาสาก็จะเข้ามาช่วยอยู่หลังร้านนะคะเขาก็จะแยกส่วนที่สภาพดีใช้ได้ แล้วตัวร้านก็จัดแบบ modern มีแสงมีแอร์มีกระจกมีอะไรที่คนสามารถที่จะลองได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น พอคัดเสร็จก็เอามาจัดหน้าร้าน เราก็จะแจ้งค่าใช้จ่ายเหล่านี้รวมถึงรายรับของทุกเดือนว่าเราสามารถระดมทุนเข้ากองทุน พุทธลักษณ์ได้เท่าไหร่ แล้วกองทุนเอาไปใช้อะไรบ้างนะคะ เพื่อสื่อสารกับผู้บริจาคกับคนที่มาซื้อของ
ถ้าลำพังเราทำเองเนี่ยการทำร้านสักร้านหนึ่งไม่ง่ายไม่ง่ายเลย มันมีเรื่องของการบริหารจัดการ ซึ่งเราต้องการมืออาชีพถ้าเราอยากให้มันเติบโตนะคะ คือลำพังคนในราชการเองเนี่ยมุมมองเรามันไม่เหมือนกับคนที่ทำ marketing อ่ะคนที่ทำร้านค้ามาก่อน ไม่ง่ายสำหรับพวกเรารวมทั้งเวลาที่มันมีอยู่จำกัดของพวกเราด้วย
อันที่หนึ่งคือความร่วมมือเนาะจากทุกภาคส่วนเลย เราเป็นภาคเอกชนนะคะ แต่เราก็จะทำอะไรกับโรงพยาบาลไม่ได้เลย ถ้าเกิดไม่มีทีมของโรงพยาบาลที่เข้มแข็งนะคะ ตรงนี้เราคนเดียวคงทำไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เอาการบริหารมาช่วยแก้ปัญหาสังคมเนี่ย มันก็จะเข้า concept ของธุรกิจเพื่อสังคมนะคะ ซึ่งมองว่า concept ลักษณะแบบนี้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการทำให้ร้านประสบความสำเร็จนะ
สิ่งที่เราอยากขยายต่อของร้านเกื้อกูลนั่นคือเราอยากให้มันเกิดร้านแบบนี้ขึ้นในที่อื่นๆด้วย ไม่ใช่เฉพาะของกองทุนพุทธลักษณ์ที่เดียวงั้นตอนนี้ หลายๆที่ที่มาดูงาน ก็เริ่มไปก่อตั้งร้านแบบนี้ขึ้น จริงเราก็อยากให้มีร้านเกื้อกูลเป็นเหมือนแฟรนไชส์หลายๆสาขาไปตั้งอยู่ทุกที่ที่มีงานประคับประคอง แต่ว่าก็เป็นการดำเนินงานเฉพาะของตรงนั้น เป็นแฟรนไชส์ที่ไม่ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์